可能还有人在里面的啊，注意点后厨。
没，啊，桌子上放个酒杯，没金杯。
可以，我之前也在那烧过，我大概知道什么位置。是那个餐桌上面，
对对对。
里面一个大硬房餐桌上面，谁在喘呢？我操！
但是没有你那个茶壶离谱，我操！
对，那个茶壶是真离谱。
พูดอะไรกันวะ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
楼上还有人喘呢，我操！
楼上估计抢保险嘛。
黄海也在抢。
อะไรมีหมาเสียด้วย
团卡，咱们头一是总统带吗？啊，不是。
嗯，哎呦，
对不起
摸中控在摸中控，我这从哪来的声音？中控没不，中后半没摸过来，有人在摸中控，
对不起แปลว่า
我们让他摸了。
ไม่เป็นไรสักอย่าง
没办法给他摸了。
我发现你和那个人都鸡巴有钱，就我一个人没钱，我操！
มึงเอา M14 ไหมนะ
你这人家没钱吧？你这人家，
ฮะ
哎，
我以后再出现金不给你了，气死我
จะเอา M14 ไว้พกไหม
ถ้ามึงรำคาญคนจีนนะมึง
了！
我只是现金多而已，你
ก็
นิ้วไหม
是仓库，你好东西比我多。
ฮะ
นิ้วไหมไหม
嗯，
กดอะไรนะ
เอา M14 ไหม
M14 เหรอเฮ้ยเอาได้
哎呦，枪法太拉了，有人在
มาแลก
真
เพราะว่า
真有M50好嘞。
ไม่ มึงเก็บไว้ใช้แหละมันเป็นมึงจะได้มีปืน
优势门口枪法太拉了，没办法。
ก็คือ
หมอมึงเอาไอ้นี่ไป
อะไร
มึงเอาปืนกลไปใช้นี่ แลก เราแลกกันแล้ว
嗯，接往优势没灌毒，
อีกแม็กหนึ่ง ระเบิด
哎呦，
难搞了啊！
这他妈谁扔的雷呀！我操，没听见枪雷呀！
他就他认的，就让爹嘞，
หมอ
那个有毒，你拼一出来估计
เฮ้ย
枪快带拉，没办法，
啊，队友咋搞？
这个被楼上打了估计。
เดี๋ยวได้ก้มดูโทรศัพท์แป๊บเดียว
The enemy in the cooking room.
我听不懂。
I don't know English.
I know 我是泰国人。
Oh,
我操！
这人在哪儿打你的？不知道，感觉在左边可能。哦，队友那个，队友打的那个。OK，nice nice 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 nice。
สัตว์บอก I don't know English แต่มัน ตอบได้ไงวะ
拜拜拜拜。
ระหว่างนี้กูจะกินข้าวอย่าง อร่อยและดูมึง
ถ้าเป็นกูกูก็จะทำอย่างนี้เหมือนกัน
ข้อข้าวกูเพิ่งมา เสียงปืนช่างโดนใจ
มึงไม่กล้าสู้กับกูหรอก เพราะกูคือ ยมบาลที่จะมาเอาชีวิตมึง
เยี่ยม เพื่อนคนจีนตายหมดแล้วเหรอ
อะไรนะ
คนจีนตายแล้วเหรอ
ตายหมดเลย แม่งเหลือกูคนเดียวเนี่ย
ดีนะ
เพื่อนมันอยู่แถวนี้แหละ วิ่ ยิงกูสิ ยิงกูเลย
ยิงค่า ยิงชั้นสี่ถ้ามันจำเป็น สิ่งที่มึงต้องเอาไปตอนนี้คือระเบิดจำนวนมาก
มันใช้กระสุนหมดแล้วว่ะ เป็นมึงมึงจะทำยังไง
ก็จำที่ไปเลย ไม่ก็หาออก
หา
หาที่ออก เก็บ M14 ออกมา
มึงรู้ไหมว่ากูถือปืนอะไรอยู่เนี่ย
เหลือ
นี่คือ sniper ที่แรงที่สุดของเกมนี้เลยนะ
AW ไม่ใช่ ปืนรู้จัง
อ้าว กูเพิ่งนึกอะไรออกแม่ง
จับสวิตช์ปุ๊บนี่สนุกแน่ อืม สไนแต่งเต็มอย่างนี้หรอ
กระเป๋านี้ก็ไม่มีแล้วนะ
ชิว
ก็เป็นแสนหนึ่งที่ไม่เลว